วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง อาหารขยะที่เพิ่มปัจจัยเสี่ยงเบาหวานมะเร็งลำไส้ใหญ่อะไรพวกนี้ กินปริมาณแค่ไหนถึงจะเกิดเรื่องนะครับ บางทีอาหารชนิดเดียวกินแค่วันละคำก็เพิ่มความเสี่ยงเบาหวานมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะครับ หลายคนรู้ว่าการรับประทานอาหารขยะโดยเฉพาะเนื้อสัตว์แปรรูปและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลมากเกินไป เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานโรคหัวใจและมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ผ่านมาไม่ค่อยมีข้อมูลชัดเจนว่ากินเท่าไหร่ถึงจะเสี่ยงแค่ไหน งานวิจัยล่าสุดพบว่าแค่กินเนื้อสัตว์แปรรูปเพียงหนึ่งคำต่อวัน ก็เพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่สองได้ถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล แค่ดื่มหนึ่งคำต่อวันก็เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่ชื่นชอบอาหารเหล่านี้เพราะฉะนั้นควรระวังเป็นพิเศษ งานวิจัยนี้จัดทำโดยนักวิจัยจากสหรัฐอเมริกาและแคนาดาโดยรวบรวมการศึกษาที่ผ่านมาเกี่ยวกับอาหารแปรรูป เช่นเนื้อสัตว์แปรรูปเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลและกรดไขมันทรานส์ แล้วมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณที่บริโภคกับระดับความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังนะครับ โดยเฉพาะโรคเบาหวานชนิดที่สองโรคหัวใจขาดเลือด โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อะไรพวกนี้ จากงานวิจัยพบว่า ถ้าเรารับประทานเนื้อสัตว์แปรรูป กินเพียง ศูนย์จุดหก ถึง ห้าสิบเจ็ด กรัมต่อวัน ปริมาณหนึ่งคำของเบคอนหรือแฮม ก็เพิ่มความเสี่ยงเบาหวานชนิดที่สองอย่างน้อย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าบริโภค ศูนย์จุดเจ็ดแปด ถึง ห้าสิบห้ากรัมต่อวัน ราวหนึ่งคำ เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ถ้าดื่มแค่ หนึ่งจุดห้า ถึง สามร้อยเก้าสิบ กรัมต่อวัน หรือว่าประมาณหนึ่งอึก จะเพิ่มความเสี่ยงเบาหวานชนิดที่สอง แปดเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจขาดเลือดถึง สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรดไขมันทรานส์เมื่อคิดเป็นปริมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานรวมต่อวัน ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจขาดเลือดอย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ เห็นหรือยัง รับประทานแม้จะนิดเดียวก็มีความเสี่ยงแล้ว แม้มีความสัมพันธ์นี้ ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติม เนื่องจากโรคเหล่านี้เป็นภัยสุขภาพใหญ่ และนักวิจัยแนะให้ประชาชนจำกัดการบริโภคอาหารแปรรูปดังกล่าวอย่างเข้มงวดนะครับ ผลวิจัยตีพิมพ์ในบริษัทวิชาการชั้นนำ เช่น Nature Medicine แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัวของคลินิก ชูเดียน กล่าวเสริมว่าอาหารแปรรูปมีความหลากหลาย และส่วนผสมต่างกันทำให้ผ่านมาหาค่าปริมาณเสี่ยงได้ยากนะครับ แต่การศึกษานี้ช่วยเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าจึงควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์แปรรูปและเครื่องดื่มที่มีน้ำที่มีน้ำตาลในชีวิตประจำวัน รวมถึงไขมันทรานส์เพื่อลดความเสี่ยงในผู้ที่มีร่างกายไวต่อโรค เอ็น ซี ดี ดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ อาหารขยะทั้งหลายที่พูดแล้ว ต้องระวังอย่างมาก แม้รับประทานคำหนึ่งต่อวันก็เสี่ยงได้มากแล้วนะครับ พยายามเลี่ยงซะถ้าเป็นไปได้ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ